สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนี่ไงลูกอะไรเนี่ย ตรงนี้ยังไม่แดงนะบิวอะ บ้านเราเขาเรียกต้นอะไรนะไม่รู้ไม่รู้นะ นี่ลูกหวานนะครับหวานหวาน ต้นนี้หวาน Yes. เฮ้ยถั่วฝักยาว แกนแกน หืม ถั่วฝักยาว พึ่งพึ่งเลื้อย นี่คือแตง แตงกำลัง ออกลูก แต่ลูกสาวก็เขาเก็บไปแล้วนะชุดนึง เนี่ย ให้เก็บชุดดู พริกกำลังออกดอก ทำไมลูกใหญ่จัง ห้าหกต้น มะเขือเทศกำลัง งาม สตรอเบอรี่ ว้าว ตัดกินละ สองต้น แตงโม ฟักทอง เมลอน อะไรประเด็ด ฟักทองนี่จริงๆเลยเนาะที่ไหนก็ เจริญไวเนาะ แต่แตงโมสุดยอดมากแตงโม โอ้ฝนตก ประมาณนี้นะครับ ปลูกอะไรของเขาเนี่ย เอา นกเข้ามาติด ตายตัวนี้ อันนี้ก็มาจากต้นไผ่ แมงอ่ะแมงกวางอ่ะ เนี่ย มาติด นี่อยู่ เดี๋ยวไปดูว่า หน่อไม้ขึ้นหรือยังหน่อไม้พันเล็ก นี่ไงกำลังขึ้น นี่ไงหน่อไม้กำลังขึ้น เริ่มแล้วหน่อไม้ น้ำเต็ม หน่อไม้ยังไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นนิดนึง ขึ้นแค่ไอ้นี่เฉย อ๋อ ขึ้นแล้วนี่ อ๋อ หน่อไม้ขึ้นแล้วอ่ะ เอาไปสักหน่อไหม อันนี้คือป่า ผักบุ้ง ฝรั่งนะครับ ก็คงเอ่อแค่นี้นะครับทุกท่าน ฝนตกแล้ว ฝนไล่แล้ว ขอบคุณมากนะครับ อาริกาโตไซมาสึบ๊ายบาย ไปแล้ว ขอบคุณครับ